สิงหากันยาเต็มหมดแล้วนะครับขอบคุณครับ
คู่นี้สิงหากันยาครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ล่องน้ำแดงพรวิชิตสิงห์สวัยนาวา
เล่นมุกเคลิ้มด้วย
ครับ
เอาละพรพิชิตสิงห์สวัยนาวา กาฬสินธุ์บวกออกมาแล้ว
ออกมาด้วยความสะใจได้รมต่างคนต่างผายต่างคนต่างซัดต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียด40เป็นผายสายเอร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพิชิตสิงห์สวัยนาวาพอพิชิตสิงห์สวัยนาวาร่องน้ำแดงผายกับร่องน้ำน้ำเงินอะไรเว้ยเรือนี้ไม่ธรรมดาเจ้าแม่ประดูเงินประดูเงินกองทัพเรือไล่บทมาไล่เบียดมาไล่ขยี้บีขึ้นมาไล่ขยี้บีขึ้นมา150เป็นแรกแลกกันไว้แลกกันไว้คนละใบสองใบตาเหลือกตาปิ้นบินหนีนะเว้
เอาละโว้ยถ้าอย่างนี้บอกว่าหวันบรรยากาศดูที่ว่าช่วงบ่ายๆจะคลายเครียดหรือว่าเวลาเปิดกันอย่างนั้นอย่างเป็นทางการครับบ่ายโมงตรงครับของน้ำล่องน้ำแดงบอกว่าพรวิชิตพรวิชิตบอกว่าพรวิชิตบอกว่าสิงห์ไหวนาวาภัยแรงจังนี้จะดีรอดปลอดภัยไม่สาวแก้มเรือทหารเรือครับหน่วยต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งชลบุรีก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้รู้ตัวไม่ลองไล่บนไล่บี้ไล่ขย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 ี้กอดคอกอดคอกอดคอทันหรือไม่ทั
ย
ทันหรือไม่ทันดูที่ว่าทีมงานของเจ้าแม่ประดูเงินในเที่ยวนี้ครับ40
น
ฝีพาย40 ฝีพายไล่ห้ามหันกับพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาหนีมาด้วยหนีมาด้วยว่ายังไงประดูเงินยังไม่เคยว่าชนะใครยังไม่ชนะใครเลยเที่ยวนี้จะเอาชนะได้หรือไม่ตั้งแต่เช้าดูที่ว่า100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายประดูไล่บี้ประดูไล่วี่พิชิตพรวิชิตสิงห์สวัยหนีแล้
ดูสิว่าอะไรขับตับแตกมาไว้ไล่กดคอไล่กดคอไล่ขยี้จะขี่คอมาพอพิชิตผายแรงแสงดีแสงดีมาดูจี้พิชิตหนีมาดูจี้ชิดหนีมาดู
ว
ประดูจี้
ชิดหนี
ประดูจี้
ดูดิ
ชิดหนี
ประดูจี้
ดูดิ
ชิดหนี
ประดูจี้
ดูดิ
ชิดหนี
ดูดิ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ ไม่ไหววะ
แหมวันนี้จ่าเบียร์เต็มระบบทุกเที่ยวครับ
ครับกรรมการตัดสินเรือที่ชนะอยู่ร่องน้ำแดงครับพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
อีก2เที่ยว